ตาเทินนะ เปิดทางเดียว ควรเทียนตีสารพัดปาดทุกโศกนะ ควันเทียนบองส่งมารผ่านกายนี้ เวทมนต์ดำนะ เก่งขยาดบารมี ด้วยฤทธิพระครูท่านนะ เจ้าเวทมนต์ให้ปวงข้านะ ไกลจากโรคาพาลนะ ด้วยอำนาจน้ำจิต คิดเลื่อมใส ด้วยคุณพระไตรรัตน์ยอดฉัตรชัย หวังจะใคร่สืบสร้างทางนิพพาน ทิสาภาเคสันติเทวา ครูบาอาจารยเทวานัง ภูมิเทวสถานเทวานัง ธูปะทีปะบุพพัง สักการะวันทนานัง พุทธปูชา ธัมมปูชา สังฆปูชา ปฏิปูชา บัดนี้ได้เวลาเป็นมหามงคลอุดมฤกษ์ ในนามพราหมณ์ในพิธีข้าพเจ้า ขอใช้ศัพท์แทนตัวเองว่าข้าพเจ้า เพราะว่าผู้มีอายุมากกว่าก็มี น้อยกว่าก็มี ขอใช้ศัพท์กลางแทนตัวเองว่าข้าพเจ้า บัณฑิตพราหมณ์วินัย ศรีนวล ครูพราหมณ์จากวิทยาลัยหมอพราหมณ์อุบลราชธานี ศิวนาลัยประเทศราช และท่านร้อยตำรวจตรีประยูร ผิวทอง บัณฑิตพราหมณ์ ใคร่ขอดำเนินหน้าที่พราหมณ์สืบต่อไป ณ กาลบัดนี้ ก่อนอื่นขอนอบน้อมแด่หลวงพ่อพระครูภาวนากิจจาธร วันนี้เป็นพิธีสมโภชรัตนมงคลสมเด็จ 84,000 องค์ หรือ 84,000 พระธรรมขันธ์ เพื่อบรรจุภายในองค์พระพุทธโคดม เนื่องในโอกาสทำบุญอายุวัฒนมงคล 71 ปี ของหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน เจ้าอาวาสวัดเก่าบ่อ ณ มณฑลพิธี โบสถ์การเปรียญวัดเก่าบ่อแห่งนี้ บัดนี้ได้เวลาเป็นมหามงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอดำเนินหน้าที่พราหมณ์สืบต่อไป ณ กาลบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระอรหันต์ขีณาสพของพุทธองค์ ขอนอบน้อมแด่หลวงพ่อพระครูภาวนากิจจาธร พร้อมทั้งพระเถรานุเถระทุกรูป ตลอดทั้งแม่ชี คณะญาติธรรมที่เดินทางจากที่ทั้งแปดเข้าสู่บนพื้นที่นี้ และขอนอบน้อมแด่ทุกท่านทุกคนด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ด้วยเดชานุภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่ว่าข้าพเจ้าพราหมณ์ในพิธีจะกระทำการใด ขอเดชะพระมหาบุรุษ ผู้ทรงคุณอันล้ำเลิศทั้งหลายทั้งปวง จงอภิบาลให้พวกข้าพุทธเจ้าผู้อยู่ในท่ามกลางพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ พึงชนะเสียซึ่งอุปัทวันตรายใดๆ ทั้งหลายทั้งปวง และขอให้ข้าพเจ้าพราหมณ์ในพิธี ได้กระทำภารกิจในครานี้ ให้สำเร็จลุล่วงโดยสวัสดิภาพ เป็นนิรันดรทุกประการเทอญ Sādhuṃ saṅghe kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. ขออัญเชิญเทพไทย เทวาเจ้านะ ตามขุนเขาและภุมมานะ อย่านิ่งเฉย ชั้นจาตุมมหาราชิกา อย่าละเลย ข้าจักเอ่ยบทอัญเชิญนะ เหล่าเทวา จอมคนธรรพ์ตะวันออก ผู้ยิ่ง ใหญ่ทางทิศใต้จอมกุมพัน นั่นรักษา ท่านจอมนาคตะวันตก ยกบูชา จอมรักษาอยู่ทิศเหนือ ช่วยเกื้อ กูล ตาวติงสาภพ ที่นอบน้อม เห็นชอบตามหลักธรรม ช่วยนำหนุน ขออินทาธิราชเจ้า เข้าร่วมบุญ เคารพคุณศาสดาโดยคราวครัน ท่านยามามหาเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์เดชา แห่งสวรรค์ ท้าวสุขยามเทวราชมาร่วมงาน อธิษฐานวันพุทธาบูชา ธรรม สันติสิทธิเทวราชประกาศก้อง เชิญพี่น้องเทวดา มาตอกย้ำว่าวันนี้มีพิธี ขมากรรม อยู่ในท่ามกลางพุทธ มหาชน ท่านวิมานนฤดีที่สูงส่ง ให้มุ่งตรงต่อพิธี นะสร้างกุศล ว่าวันนี้วันพุทธา อันมงคล โปรดช่วยดลให้พิธีนี้ลม เย็นปรนิมมิตวะสวัสดี นะทรงสุทธิเหล่าเทวา สิ้นทุกเข็น หกชั้นฟ้าเทวดา เชิญมาเป็น เพื่อให้เห็นเป็นพยาน งาน พุทธา อายันตุพรโตเทวะ เทวสังฆา โย นะข้าแต่ฝูงเทพนิกร อมรพรหมินทร์อมรินทราธิรานะวางสังเคกามีคอนเชิญผู้สิงสถิตนาทิพยะพิมมันมานะเมืองสวรรค์ช่อชั้นกามพจร ทั้งเทพเจ้าผู้มีไม้ซ้อนศักดาเดชสิงอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาลจันริเควิมานี นะอีกทั้งอากาศพิมานภูมิเทวดาพนาธิทั้งท้าวทัตตารัฐะท้าวเรือนหกท้าวรูปักท้าวกุเวรุรานะผู้เป็นใหญ่กว่าคนทันคุมพันนันตนาครานะอยากเสนาบดี พงพี่เอ้ยขโมดมารยาเนื้อหาหิวห้องพาย สุลกายไร้การนะพวกผู้ผีปีศาจผีเสือน้ำเจ้าประเทศเถื่อนธรรมทุกถิ่นเขาทุกถิ่นแถวลำเนาห้วยหนองของละหานหันหาและป่าซานและพระพนัสบดีศรีพรหมรักยักษ์กุมารพระการพระกาลีนางพระธรณีนางพระคงคาเทพยดาเสือเมืองทรงเมืองหลักบ้านหลักวัดผู้มีมิตรฤทธิ์ เทพเจ้าตนสิงสถิตนาทุกประเทศแว่นแคว้นแสนโกฏจักรวาล นะทวีปน้อยใหญ่ใจโลกทานนะข้าพเจ้าใครขอเชิญท่านเสกลงมารับเครื่องบรรณาการนะอาสนะปุราณนะวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งนะซึ่งศิษยานุศิษย์นะวัดเก่าบ่อแห่งนี้ตกแต่งถวายเพื่อความสบายมงคลเจริญ อัญเชิญครูบาอาจารย์และภูมิเทวสถานดงปราโมทนะโปรดรับเครื่องสังเวยพลีจงมีพระทัยเมตตารับเครื่องบูชาทั้งมาลาธูปเทียนน้อม ที่ฝูงข้าจำนงน้อมนำถวายสัพพะอุปัทวันตรายาได้มาเพื่อพานนะขอบเขตสถานมณฑลพิธีนะแห่งนี้จงมีแต่ความสุขสวัสดีให้เสร็จสมดังข้าพรรณนามาณกาลบัดนี้เถิด สาธุบารมีสาธุบารมีสาธุบารมี สิทธิกิจจังกิจจานุกิจจิตใดชอบประกอบสร้างกิจนี้อย่ารู้ร้างขอให้ท่านเจ้าภาพสืบได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกำลังการใดที่ทุกท่านมณฑลพิธีนี้คณะญาติธรรมที่เดินทางจากทั้งแปดคิดปอง ฉลองพระเดชพระคุณเจ้าลา ยาริยาราชาสืบได้ดังประสงค์นพันเทิน สิทธิการยะตถาคโต พระสัพพัญญูตรัสรู้จบบัดนี้มารสงบหลีกแล้วขออุปัทวันตรายแคล้วคลาดพ้นภัยพานฉะนั้นนา สิทธิเตโชชโยนิจังเดชจงเลืองตากดผู้เทยศปองร้ายจงกลับพ่ายแพ้พองพ้นภัยพานโทษนา สิทธิราภนิรันตรัง ราบทุกสิ่งสัตว์จงนิรันดร์หลั่งล้นดังนาทีทำทนอย่ารู้ขาดสายเลยนา สัพพสิทธิภวันตุเต ขอสัพพพรที่ข้าพเจ้าพระพามได้กล่าวมานี้จงประสิทธิแด่ คณะญาติธรรมที่มาเป็นเจ้าภาพในวันนี้และคุณญาติคุณโยมที่เดินทางจากทุกทั่วสารทิศเข้าในเขตอาวาสวัดเก่าบ่อแห่งนี้จงมีแต่ความสุขสวัสดีให้เสร็จสมดังข้า พร้อมพร่ำพรรณนามาณกาลบัดนี้ด้วยเถิด สาธุบารมี ทิสาภาเค สันติเทวาติ
เอาพอดี